ด้วยวันคล้ายวันเกิดคุณพ่อเนาะ
ครับ
อยากให้ทุกคนร้องเพลงไหมนิดหนึ่งไหม
ลองฮะ
ร้องให้คุณพ่อหน่อยนะฮะเพราะเขาบอกว่าอยากเป็นให้เป็นพ่อตายจังเลยอย่างเงี้ย
ครับ
บางคนบอกอยากให้แบบเนียนๆไปอย่างเงี้ยนะฮะเราจะมีเจมส์จะถ่ายรูปด้วย
จะถ่ายคลิปให้พ่อดู
ครับผมนะฮะเราจะมาร่วม birthday ให้กับคุณพ่อของเจมส์จีกันนะครับ1 2 3 Happy birthday
Happy birthday to คุณพ่อครับ เย้
ต้องบอกว่าเป็น งานอีเวนท์ที่มีการ birthday คุณพ่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะโอ้โหแฟนคลับ
ขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
เป็นพัน
ใช่นะครับเอาล่ะในช่วงนี้นะฮะเรียกว่ามาถึงช่วงท้ายแล้วเราคงต้องมาเก็บภาพที่